ก็เดินทางมาพร้อมกับคุณสมพงษ์ประธานชมรมเพื่อนแท้ คุณบุญบัญชร บุญนามเลขาชมรมเพื่อนแท้นะครับ เรากำลังเดินทางไปที่ บ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่หลวงพ่ออาพาธอยู่นะครับ ท่านเป็นพระครูอยู่ที่วัดหนองเดิน
วัดข้างๆครับ
อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะครับ เราเดินทางมา 250 กิโลเมตรเศษๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเลยวัดหนองเดินเข้ามาค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ ต้องอาศัยมอเตอร์ไซค์นำทางเข้าไปที่เห็นแดงๆนั่นแหละครับ เดี๋ยวตามไปกันนะครับ ครับก็ยังคงตามอยู่นะครับ ตามมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับโน่นนะดูไฟแดงๆอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ โอ้โหนี่เข้ามาลึกมากเลยครับ เข้ามาลึกมากเลยนะฮะ เนี่ยครับเข้ามา นี่ถ้าไม่มารับนี่หมดสิทธิ์เลยครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่มารับนี่หมดสิทธิ์เลย มาทางนี้ไหมเนี่ยเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์หายไปทางไหน โอเค ถึงแล้วนะ ถึงแล้วครับ เราก็มาที่ตรงนี้บ้านอะไรครับพี่
บ้านเด่นโก
เด่นโก
ครับเด่นโกเด่นโก
หลวงพ่อจำวัดอยู่นี่ ใช่ไหม
เขามาบ้าน
บ้านญาติ
มาไอ้นี่เขาไปไหนไม่ได้เลยมาดูแลที่บ้านเนี่ย แต่วัดเขาอยู่หวังหมัน
อยู่ที่ไหน
อยู่หวังหมันสะพานหินเนี่ย
ชัยนาทเนี่ยนะ
นั่นแหละชัยนาทนี่
รถค่อยๆ
เข้ามาเลย
เข้ามานะครับ
เดี๋ยวเนี่ยจอดแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
มาได้ไหมถึงเลย มาถึงนี้เลยมาเดี๋ยวมา ครับเข้ามานี่เลยมาเลยถึงที่เลย ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาอย่าเพิ่งหักตรงมา ตรงมาเลยเลี้ยวหมดเลยหักหมดเลย หักหมดเลยหักซ้ายอย่างเดียวหักหมดเลยหักหมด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 
เอาละอ๋อ
มีไฟอีกดวงหนึ่งไหม
บอกป้ามาไฟ
เอาหม้อไฟมาดวงนึงเดี๋ยวก็
ไฟแก่ ฉันก็มา
ไฟมาส่องให้เขาแกะเชือก
โทรศัพท์เรียกอ่างโทรศัพท์ไปให้เขาเยี่ยมดิ
จะมีไฟสักดวงนะตรงนี้นะ เดี๋ยววันหลังมันติดให้ นมมาลูก
อย่างดีเลยเนี่ย
เดี๋ยวยกไอ้พวกนี้มาก่อน
ไอ้หนูยกให้
เอาปลดล็อกล้อก่อนนะปลดล็อกล้อก่อนนะ
เพราะว่าต้องขยับล้อ โอเค
ปลดล็อกล้อก่อนล็อกล้อ
เดี๋ยว นี่
นมมามัดอันนี้ก่อนดีเนี่ยนม เนี่ยแขนหน่อยมัดไม่ได้
โอเค เดี๋ยว
อะไร
ปลดล็อกล้อก่อน
ยกล็อกล้อสองข้าง
ยกก่อนป่ะ
ยกได้เลยครับยกได้เลย ครับ
ไป เอียงเข้าไปเลย
เดี๋ยว
ไป พี่ไปหัวอีกหน่อย เอาทางนั้นเข้าไป แล้วพอวางได้แล้วก็วางเข็นไปเลย
วางเลยครับวางเลยครับวางเลยครับ ไม่เอาเข้ามาต่อในดีกว่าจะสว่างมองเห็นที่นั่น
เอาละได้ ตรงนี้ได้
ได้ไหมขนาดนี้
ครับ
ได้แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเราต่อหัวเตียงนะต่อหัวเตียง ครับ
เรียบร้อย
ไม่ มันเป็นล็อกของมันปะ มันจะเป็นล็อกของมันปะ หรือว่าเหมือนกันเท่ากัน
มีล็อกใหญ่ มีล็อกใหญ่
ตาม เดี๋ยวเพราะว่าเวลาหมุนยก นะที่จะเป็นคนทำตอนนี้ไป
นี่
เนี่ย
ทำบอกเขาเขาจะได้ทำ
นี่แหละถึงให้มาทำ
ไม่น่าใส่รองเท้าเข้าไป
เดี๋ยวมาวางไว้บนนี้กัน
เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นั่น
เขาจะบอก
พี่แก่ดิ
นี่ไง
เนี่ยเดี๋ยวเอาสายออกมาแล้วจะเอาใส่ถุง เรามีแพมเพิร์สด้วยใช่ไหมแพมเพิร์สอยู่ในรถโอ้อยู่ในรถคันนู้น
หมาไม่กัดเนาะ กัดไหม
มันมีกัดอยู่ตัว
มีกัดอยู่ตัว
มันชนแพมเพิร์สอยู่ในรถไทย
เดี๋ยวหมาเยี่ยมขาเขานะ
ไอ้
นี่มาดูปนกสายยา
เข็นมาเข็นมา
ไอ้จ๋าแต่ไปแม่ที่น่ะ
นี่
ตาเขาไม่ค่อยเห็น
ตาไม่ค่อยเห็น
ตาไม่เห็นเลย
วางเตะโอ้ได้ทำเตะได้ เข้าได้นะได้พอดีเลย โอ้ยกขึ้นยกลงก็มีเห็นหมดเลย
นี่ยกขา
โอ้ มียกขาโอ้เอาลง
ได้ทั้งหมดนะได้หมดนะ
โอ้ ยกขึ้นยกลง
อันนี้ปรับได้สามระดับ ยกหัวยกท้ายได้หมด
โอ้ยกโน่นก็ได้
ครับได้หมดครับ
หลับหลวงพ่อจะได้ นอนกดเล่นได้ ฆ่าเชื้อ
ทำไม
เดี๋ยวเขาไปดูหมาให้
นอนไง
หลวงพ่อใช้ที่ช่วยหายใจไหมใส่หน้า
ไม่ได้ใส่ครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
เขาจะเป่าผมก็พักเขานานๆครั้ง
มีเครื่องเป่าอยู่ไหม
มีมาจากโรงพยาบาลอยู่
มีจากโรงพยาบาลนะ มีถังออกซิเจนไหม
ไม่มียังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้เนาะถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเอาเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ใช้ไม่ต้องเอา
ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้
อันนี้ก็
ฆ่าเชื้อคุณ
ฮะ
ยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อ แล้ว ยาฆ่าเชื้อ
อันนี้ถ้าหลวงพ่อไม่ใช้อันนี้ หลวงพ่อไม่ใช้เพื่อเอาเผื่อมาว่าเผื่อท่านใช้ถ้าท่านไม่ใช้ก็เดี๋ยวเอาไปให้คนอื่น สำลีใช้ไหม
สำลีใช้ป่ะป้าหนอม
เอาให้เราก็เอาไว้เนี่ย
ฮะ
เอาให้เราก็เอาไว้
ไม่ใช่คือถ้าไม่ใช้ต้องให้คนอื่น
เขาเจ้าอื่นเขาใช้อยู่
ใช่นี่เราเอามาให้ นะ
มีของเพิ่ม
ใช้ได้ใช่ไหม ได้ไหม
ก็เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เบอร์อะไรเขาใช้เบอร์เก่าเขาไอ้ตัวนี้เบอร์เก่าเบอร์อะไร
เนี่ย เบอร์เนี้ย
ไหนอ่ะ
อันนี้เบอร์ L ได้หมด L M ได้หมด
ได้
ได้
อันนี้กางเกง
กางเกงเป็นกางเกง
กางเกงสวม
ใช่
เพราะว่านั้นมันจะเป็นกาวแปะง่าย อันนี้มันต้องสวมแบบกางเกงในกางเกง
อันนี้เอามาเผื่อไว้เผื่อว่าอะไรใช้ได้อะไรที่ต้องใช้ก็ให้อะไรไม่ใช้ก็เอากลับไป
ใช่
ไอ้ช้อนเอาน้ำท่าอะไรบาล โรงพยาบาล
เราพอส
เตียงโรงพยาบาลไงลุงหลง นี่เตียงโรงพยาบาลเข้ามาให้ไง โอ้เตียงโรงพยาบาล
ป้าเองไป
เอามานี่เอามานี่เอาเครื่องดื่มมานี่
แล้วหลวงพ่อที่วัดหลวงพ่ออีที่ชลบุรีใช่ไหม หลวงพ่อที่
หลวงพ่อแกเขาติดต่อเรื่องไปไง
เป็นเพื่อนท่านเหรอ อ๋อเขาขอเตียงมาให้เนาะ ขอเตียงมาให้ ก็จะได้ให้หลวงพ่อได้ พักจำวัดได้สบาย มีอันนี้ให้ท่านดึงขึ้นไหม
ไม่มีอ่ะ
ผูกเชือกให้ท่านขึ้นสาวขึ้นเอง
เนี่ยเขา
ไอ้ขาก็ขาแต่ว่าท่านถ้ามีเชือกผูกให้ท่านสาวขึ้นมานั่งได้เองแม้นเราก็ต้องยกถูกไหม
เนี่ยก็หลานนั่งเขาก็ ดึงนี่ไปแล้วก็เขาลุกนั่ง
ผูกอีกอันหนึ่งก็ได้ อันนี้ไว้ขาใช่ไหมไว้ขาแล้วก็ผูกไว้สาวลุกนั่งได้แม่ผมทำอย่างนั้น สาวขึ้นมานั่ง
หลวงพ่อแกหลวงพ่อแก
หลวงพ่ออุทิศ พี่พกเดี๋ยวโทรหาหลวงพ่ออุทิศเนาะท่านเนาะ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนท่านเนาะ
โทรหา
ไอ้ยะครับปกติ
อยู่วัดราชสามัคคี
วัดราชสามัคคี
ท่าข้าม
หลวงพ่อจะนอนเตียงนี้เลยไหม
ยังไม่นอนแล้วคุณ
ฮะ
ยังไม่นอนแล้ว
ยังไม่นอนเหรอจะไม่ลองนอนดูก่อนเหรอ
ปรับได้นะหลวงพ่อนอนเตียงนี้ก็ได้ปรับได้เลยจะได้สะดวก
ได้เลย
ปรับได้เลย
นี่เลยท่าน
ปรับเลยปรับเลย
ปรับได้สบายเลยเดี๋ยวอ่ะ ถ้างั้นก็เอาเตียงมาเทียบนี่เนาะ
ไม่เทียบนี่ก็ให้ท่านเทียบมานี่เนาะ
เนี่ยท่านี้ยกท่านมา งั้นเดี๋ยวเราเอาพี่จะเอาของลงก่อนเอาพี่ยกอุ้มได้ใช่ไหมโอเคดีเลยเดี๋ยวปรับให้ท่านได้
มาโน้ไม่ถอดสายนั่นก็ดิถอดสายเยี่ยวถอดสายเยี่ยวออกเดี๋ยวจะอุ้มมาเปลี่ยนเตียงใหม่
ผมได้ทุกวันนะท่านนะ เนี่ยวิทยุเนี่ยผมอยู่ในวิทยุนั่นแหละ
92.5
เฮ้ยอาจารย์นี่เขาออกข่าวช่อง 5 ไม่รู้ ใช่ไหม
ใช่
ผมดูเป็นประจำมันเนี่ย ว่าเสียงเขาพายเขาพาย
แต่ตอนนี้ไม่อยากออกจอแล้วมาออกนี่เลยไป
ได้ทั่วประเทศช่อง 2นะไทย PBS โอ้ใช่แล้วใช่เอ๊ะผมว่าเสียงคล้ายๆ
ต้องเอาพัดลมออกเปล่า
นั่นเจอตัวจริงแล้ว
จริงเสียงจริง
ใช่ใช่ว่าเสียงคล้ายๆ
เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วเป็นไงครับ
เขียนมานี่เลยเขียนเข้าช่องนั้นเข้าช่องนั้นมานี่เดี๋ยว
สาย
มาจากกรุงเทพครับหลวงพ่อ
จัดรายการอยู่มาก่อนเนี่ยอาจารย์ถนอมเนี่ยดูเป็นประจำเลยนะ
หลวงพ่ออุทิศเลยท่านดูผมอยู่ ท่านดูทีวีผมอยู่ เราทำให้เตียงสูงขึ้นมาได้อีกใช่ไหม
ได้ปรับได้อีก
จอน
ปรับได้ปรับได้อีก
สูงขึ้นน่ะ ตัวติด ตรงนี้มีปลั๊กใช่ไหม
มี
เนี่ย
ว่าง
เดี๋ยวที่
มันยุ่ยเสร็จเลย
อะไรก็ตรงนี้
ก็ดึงก่อนที่ปรับตัวไหนก็ได้
เอานี่ลงก่อน จะได้ไม่บีบอะบีบ นุ่มแถบนี้
ยกหัวแบบนี้หลวงพ่อกดเอาเลย กดเลยยก
สูงปรับต่ำ
ปรับสูงได้ นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นให้สูงเลยหลวงพ่อจะได้อยู่สูงหน่อย ให้เท่าตัวนี้เลย
พอไหม
ขึ้นมาอีก เทียบตัวนี้เลย ลองเทียบมาดู พี่ขยับให้มา อีกนิดนึง
เพราะตัวนี้เป็นเตียงไฟฟ้าอย่างดี
เอาละได้แล้ว หลวงพ่อเนาะอันนี้เบาะลมเนาะ
เบาะลม
มีแผลกดทับด้วยไหมท่าน มีเนาะมีเป็นแผลด้วยเหรอ มีไหม
มากเปล่ามีไม่มากครับ
ไม่มาก
หน่อยครับ
เบาะลมแฟบแล้วอ่ะ มันเสียเหรอ
เสียแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่บอกจะเอามา เอาละทีนี้
ไม่เป็นไร
ทีนี้พี่ผมพี่ลองปรับหัวดูสิลองปรับดูจังหวะที่
อาจารย์เขาลุง
อะไรหัวไหน
ปรับหัวปรับท้ายปรับกลางได้3ระดับ3 step
โอ้โหปรับไปหลายระดับ
นุดเท้าได้ เท้านี่หัว
3ระดับปรับได้ทุกระดับ
ปรับได้หมด
ได้
ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมด
ใช่
เนี่ยปรับขึ้นลง
พี่บัญชนโทรหาท่านอีกหนึ่งนาทีต่อเลยแล้วก็เดี๋ยววางแล้วเราให้ท่านได้ฟังคุยกันไป หลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
75
กี่พรรษาท่าน
โอ้จำไม่ได้พรรษาจำไม่ได้
บวชแต่เด็กเลยเหรอ
บวช
ตั้งแต่20มันไม่ได้ศึกอ่ะ
ตั้งแต่บวช
ตั้งแต่ออกทหารมา
อ๋อ ออกทหารมา21 22ก็บวชเลย ไม่ ตอนนี้75 ปี
75 ปี
ความจำยังดีอยู่แต่แข้งขาไม่ดีใช่แล้วเนาะหลวงพ่อเนาะ
50 ปี 50
ปู่ผมเนี่ยก็เป็นพระ แล้วก็ท่านมรณะตอนอายุ92นะก็ตอนเจ็บป่วยก็มาอยู่บ้านพวกผมก็ดูแล เป็นอัมพฤกษ์ปู่พ่อผมเนี่ยบังคับเลย ลูกต้องนวดให้ปู่ทุกวันทุกวันทุกวันพี่น้องต้องสลับกันคนละขานวดจนกระทั่งปู่เดินได้กรรมพาตอะเนาะ จนกระทั่งท่านมรณะตอนอายุ92ท่านก็อยู่ให้นานหน่อยนะท่านนะ
นี่ก็มีแต่ผู้หญิงอะ
เหรอ พี่เป็นอะไรกับท่านอ่ะ
เป็นน้องสาว
น้องสาว แล้วน้องชายเนี่ย
นี่ลูก
นี่ลูกผมเป็นน้องเขยเขา
น้องเขยอ่ะพี่อยู่บ้านนี้ไหม
ผม
ในโน้น
ใกล้ๆกันนี่เนี่ย
แล้วพี่อยู่คนนี้คนเดียวเหรอ่ะ
เขาอยู่
ดูแลท่านอ่ะ แล้วพี่ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
เป็นโสดเหรอ ไม่บวชชีใช่ล่ะ
โอ้บวชชีแล้วทางไหนอ่ะ
เออก็นี่ไงดูแลท่านเลย เออ
นี่ไม่รับ
เขาบอกว่าเอามอยไปบ้าน อยู่วัดแล้วมันก็น่าเกลียด แล้วเป็นผู้หญิง
เนี่ยบุญกุศลของพี่
ไปอยู่มา7 เดือน
นะท่านมาอยู่นี่กี่เดือนแล้ว
โอ้ไม่อยู่2 ปี 3 ปี
อยู่ที่เนี้ย
เออไปไป
2-3 ปีแล้วเหรอเอาไปไปมามา
แล้วเป็นผู้หญิงอยู่วัดแล้วมันก็น่าเกลียดนะมาข่าวออกเห็นไหมล่ะคือ
อย่าไปกังวลนะเราอยู่ด้วยใจอยู่ตรงนี้
ใจเรา
ใจสุจริต
ใจเราสุจริตแต่คนอื่นเขาไม่คิดอย่างเราอะสิ
ช่างเขาเถอะ
ร่วงเยอะเก็บไปเขาหน่อย
ช่างเขาเถอะ
เก็บ
อุ้มท่านลงมานี้
เอานี้
อ๋อยกได้
ไหว ก่อนพ่อก็อุ้มมันอุ้มมาได้มือนี่เนี่ย
เดี๋ยวขอผมไว้
เอาเนาะ
เบาะลมมันแฟบเลย
มันแฟบหมดแล้ว
แฟบหมด
ไม่มีประโยชน์แล้ว
ครับไม่แฟบหมดแล้วเดี๋ยว
เปลี่ยนที่หลังได้
ใช่
เดี๋ยวเปลี่ยน
ที่หลังได้ อย่างเดียวหันมางี้เอาหัวไปงด
เอาละ
ทีแล้วทีนี้
ครับ
รับผมว่าเดี๋ยวผมหิ้วทางนี้
เดี๋ยวให้
เอาละ
ทำตัวแข็งได้นี่หลวงพ่อทำตัวแข็งได้เลยนี่
เอาละ
ตัดสิทธิ์แล้วทำตัวแข็งแล้ว
เอาละผมยกแล้วนะเอาละ
ขยับขึ้นหน่อย
ขยับขึ้นหน่อยอึ๊บ
ขึ้นอีกนิดนึง
เดี๋ยว
เอาละ
ขยับอันนี้ช่วย
ได้ละหลวงพ่อนอนลงเลยครับท่านเดี๋ยวจะยกหัวให้ท่านครับนอนลงวางเลยครับวางศีรษะลงครับท่านแล้วก็เดี๋ยวยกขึ้น
อย่างเขากว้างกว่าเตียงนิดหน่อย
ยกขึ้นอันนี้ลง ท่านไม่ต้องยกครับท่านนอนอยู่บนหัวบนหมอนเลยครับวางบนหมอนเต็มที่เลย วางบนหมอนได้เต็มที่เลย
ไม่ต้องยกหัว
หัวลงเลยครับท่าน
ไม่ต้องยก
วางลงครับ
เอาหัวลง
ไหมแค่นี้พอไหม
ขึ้นอีกขึ้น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 มา ทางโน้นก็กดขึ้นให้ท่านท่านนอนเฉยๆขึ้นอีกขึ้นอีก เอาละ อย่างนี้สบายตัวไหมท่านสบายไหมสบายเหรอ ท่านวางนั่นน่ะที่บังคับเผื่อท่านจะ
อันนี้นะครับ ถ้าว่าจะเอาทาง
ท่านกดไปเรื่อยๆก่อนมั่วๆไปก่อนเดี๋ยวก็ได้
อันนี้ลงได้
พี่มาทางนี้พี่ชื่ออะไรครับพี่
นี่เดี๋ยว
สมชาย
พี่สมชายอายุเท่าไหร่แล้ว
เอา ตัวนั้นลงมา
ผม56แล้ว
56
ครับ
56
56
นึกว่า65อายุเท่ากันนะเนี่ย
ใช่หรือ เออยังหนุ่มกว่าผมอีกเนี่ย
65มั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เท่ากันเลยอ่ะ
เออเท่าอาจารย์เลย
ครับวางหัวลงให้ท่านสบายเลยครับท่านเอาละ
ของอาจารย์ไล่ได้หรือ
นอนสบายแล้วท่านไม่ต้องยก
ใต้ท้องขา
ไม่ได้มั้ย ลองอันนี้
สบายไหมท่าน
อ่า
ดีขึ้นไหม
อ่าดี
ดีนะ
อ่า
อิติปิโสภควา
นี่ยกไอ้นี่ก่อน
อ่า
ยกได้ไหม
เอ้ยคุณละครดิ
เออรับพรี
เด๋ยวสักครู่ครับท่านฮะเดี๋ยววางให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
ล็อกใช่ไหม
เดี๋ยวต้องโทรไปเรียนท่าน พระครูอุทิศด้วยให้ท่านทราบเพราะท่านกำชับว่าถ้ามาถึงแล้วก็บอกท่านด้วย
โอ้
อ่า
เออ
ได้ไหม
ได้
หัวเตียงได้ไหม ลองไม่มีตัวนี้มาเลยตัวห้อยนี่กดตัวนี้
เดี๋ยว
โอ
กดเลย
้
บอกท่านไว้ให้
กดเอาลง
โอ้โห
เอาขึ้นเอาขึ้นกด
อันนี้
รีโมท
โอ้กด
ล็อกเอาแบบนี้ยกขึ้นยกลง
โอ
งั้นค่อยสอนกันเนาะ
ได้ครับ
ครับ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 
นี่ยกให้สูงยกไอ้นั่นปรับพื้นระดับถ้าว่าจะเอาขึ้นแบบก็กดตัวล่างสุด
เผื่อหลวงพ่อจะได้ลุกขึ้นมาเอนมานั่ง
อืม
แต่นี้ตัว นี่นะ อุ้ย ไหล
แล้วก็เดี๋ยวก็อันนี้ออกไปใช่ไหมใครย้ายมานี่เนาะท่านไปอยู่
อ่าครับ
ท่าน
ท่านเอ็นครับท่านเอ็น
นั่งเลยก็ได้ เห็นนั่งเลยก็ได้ครับ
ท่านเอ็นไอ้หัวติดเบาะติดหมอนอ้าวละ
อืม
อันนี้นะครับตัวนี้ ที่ว่าเอาตัวนี้ขึ้นมา
ท่านสามารถปรับเองได้อะไรได้เผื่อน้องสาวไม่อยู่ก็
อันนี้ ต่ำก็ตัวนี้ถ้าลดระดับ
อ๋อใช่
นะครับอันตัวนี้ยกสูงอันนี้ก็จะเป็นขาเนี่ยคือถ้าว่ามันไหลเกินไปก็เนี่ยเอาแบบเนี้ยให้ตัวนะให้ก้นอยู่นี้มันจะได้ไม่ไหล นะครับ ก็ปรับได้
โอ้นี่ปรับนะ
ลองกดดูก็ได้ครับ ลองกดดูก็ได้
คน
นี่จะยกขึ้น ตอนนี้ก็จะเอาลง ระดับเตียงลดลงไม่ให้มันสูงเตียงสูงอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่น้ำ น้ำขวด
ลองกดดูก็ได้ครับ
พี่ก็ไม่ได้ทำน้ำบ่อย
เตียงนี้ทำให้สูงได้ต่ำได้ทำให้หัวสูงได้ต่ำได้ทำให้ขาสูงต่ำได้
พี่ก็ไม่ได้ทำน้ำบ่อย เลยน้ำขวดมาเลย
ได้หมด
7 5
อิ่มแล้ว
ชื่อพระครูพิชัยเนาะ